ครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ ผมก็จะขอนะครับพูดถึงเรื่องของ พระอาจารย์ฝั้นนะครับ ที่ นะครับได้ มีเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่ หลวงปู่ฝั้นนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ระยะเวลาก็3 ปีที่อยู่ ที่ขอนแก่นนะครับ มันก็จะมีเหตุการณ์นะครับ สำคัญนะครับสองอย่างนะครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็น หลวงปู่ฝั้นนะครับ แนะนำนะครับให้ ใช้ ภาวนาพุทโธสู้กับผี แล้วก็ใช้ไตรสรณคม สู้กับหมอผีนะครับ คือเดิมทีเมื่อก่อนนะครับ คนตามชนบทนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับ ก็จะมีความเชื่อเรื่องผี นะครับ แต่ทางเหนือกับอีสานเนี่ย จะมีความเชื่อ มากนะครับ อย่างเมื่อก่อนนะครับ ตอนที่หลวงปู่อยู่ที่ขอนแก่น นะครับใน ผู้ชาวบ้านนะครับ ก็จะเกิดนะครับว่า มีผีเข้าคนนะครับ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับเข้าคนนี้ออกคนนั้นนะครับ เข้าคนนั้นออกมาเข้าคนนี้เกิดซ้ำๆนะครับ แล้วก็บางคนก็ถึงแก่ความตายนะครับบางคนก็ ไม่ได้ถึงตายนะครับ ทีนี้นะครับว่าพอมันเกิดขึ้นนะครับ ขึ้นแบบนี้ซ้ำๆนะครับแล้วทีนี้มันมีโยมอุปถากหลวงปู่ ฝั้นนะครับ มีอยู่ 3-4 คนแล้วมีอยู่คนหนึ่งที่ สามีนะครับเป็นพ่อค้านะครับ พ่อค้า <coughs> คือเอาสินค้านี่ลงเรือไปขายนะครับ ช่วงที่เดินทางไปขายที่อุบลนะครับ โยมอุปถากคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นเมียนะครับ เป็นเมียของ คนพ่อค้าที่ไปขายของที่อุบล นะครับก็ได้ไปสอบถาม นะครับหลวงปู่ฝั้นว่า ทำยังไงนะครับถึงจะไม่ให้ผีเข้า นะครับเพราะว่ากลัวนะครับทีนี้นะครับ หลวงปู่ฝั้น ก็ได้บอกกับโยมอุปถากว่า ให้ภาวนาพุทโธพุทโธนะครับ ให้ภาวนาไป นะครับ เป็นนิจนะครับประจำวัน นะครับภาวนาเรื่อยๆนะครับ แล้วหลังจากวันนั้นมานะครับ เวลาที่มีผีเข้าคนนะครับ โยมอุปถากผู้นี้นะครับก็ได้ไปสอบถาม กับ ผีตอนที่เข้าคนว่าทำไม ผีถึงไม่ไปเข้าโยมอุปถาก พระอาจารย์ฝั้นนะครับ ผีก็เลยตอบว่า เข้าไป เข้าสิงไม่ได้เพราะว่า พอเข้าไปใกล้หน่อยนะครับก็จะเห็นพระพุทธรูปเนี่ยลอยเต็มเลย นะครับผีก็เลยไม่สามารถที่จะ เข้าไปเข้าสิงโยมอุปถากได้นะครับ แล้วทีนี้ต่อมานะครับ แล้ว มันก็ยังมีผีเข้าคนนะครับเข้าอยู่เรื่อยๆชาวบ้านก็เลยได้ นะครับไปหาหมอผีนะครับเพื่อที่จะมากำจัดผี แต่ทีนี้นะครับ หมอผีก็ได้บอกว่า ถ้าเกิดจะให้ไล่ผีเนี่ยไม่ยากนะครับแต่ว่า ชาวบ้านจะต้อง ออกเงินนะครับค่าจ้าง นะครับออกเงิน นะครับ แล้ว โยมพุทธาผู้นี้ก็เลยมาถามหลวงปู่ฝั้นว่า หมอผีเขาให้ เรียไล่เงินนะครับ หลวงปู่ฝั้นก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดออกเงินแล้วหมอผีนะครับไปช่วย นะครับไปสร้างวัดหรือสร้างสิ่งที่เป็น ส่วนรวมนะครับก็ให้ออกแต่ถ้า ให้เงินไปแล้วหมอผีเอาไปใช้ส่วนตัว ก็ อย่าไปให้นะครับ ทีนี้นะครับ ถัดจากนั้นนะครับพระอาจารย์ฝั้นนะครับหลวงปู่ฝั้นก็ได้เดินทางไปที่อำเภอน้ำพองนะครับแล้วชาวบ้านนะครับ หมู่บ้านเดิมนะครับที่ หลวงปู่ฝั้นอยู่ นะครับก็ได้ไปตามนะครับไปตาม หลวงปู่ฝั้นนะครับแล้วบอกว่ายังมีผีเข้าอยู่ นะครับ หลวงปู่ฝั้นก็เลยต้องกลับมานะครับ แล้วก็ให้ชาวบ้านนะครับ รับไตรสรณคมนะครับ คือให้ชาวบ้านนะครับหันมานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ แล้วถัดจากนั้นมานะครับหมอผีก็ได้ลดบทบาทลงนะครับ แล้วในที่สุดหมอผีก็ ไม่มีความสำคัญต่อชุมชน นะครับไม่มีความหมาย หมอผีก็ได้จบ ไปนะครับมันก็ไม่มีอาชีพหมอผี ที่จะมา หลอกลวงหรือว่าใช้เรื่องผีนะครับในการหาเงินนะครับกดขี่ซ้ำเติมผู้คน นะครับ นี่แหละครับว่าเหตุหลักๆที่มันมีเหตุการณ์สำคัญก็คือ2เรื่องนี้ นะครับ การที่กันไม่ให้จะผีมาเข้าหลวงปู่ฝั้นบอกว่าให้ภาวนาพุทโธพุทโธ หลวงปู่ฝั้นก็บอกว่าต่อให้ท้านะครับให้ท้าผีหรือให้เรียกผียังไงนะครับผีก็ ไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้ได้ นะครับเพราะว่ามี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองนะครับ แล้วที่นะครับอีกอย่างก็คือสู้กับหมอผีครับ คือพอคนนะครับ เลิกนับถือผีนะครับเลิกให้ความสำคัญกับหมอผี นะครับหันมานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับเป็นหลัก แล้วพอชาวบ้านนะครับได้หันมานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับบทบาทนะครับก็ของหมอผีแรงต่าง นะครับมันก็จะหมดไปแล้วผีก็ จะมาเข้าคนอีกไม่ได้เพราะว่า ชาวบ้านนะครับได้ภาวนาพุทโธพุทโธ กันนะครับทุก หลังคานะครับ ผีก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าคนได้ แล้วหมอผีก็ไม่มีงานไม่มีบทบาทที่จะทำ นะครับ เหตุหลักๆก็มีแค่นี้ครับพี่น้อง นะครับคิดเห็นยังไงนะครับก็ ช่วยกันนะครับแสดงความคิดเห็นดูนะครับพี่น้อง นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ เข้ารับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง นะครับผมให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ